ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว My Hero Academia ได้ออกเกมเกมหนึ่งขึ้นมาที่มีชื่อว่า My Hero Ultra Rumble และมันก็คือเกมขยะเกมหนึ่งซึ่งใช้ระบบกาชาในการปลดล็อกตัวละคร ฮะ อะไรนะกาชา ขี้ <laughs> ได้ขี้ PVP สัตว์แต่เกมเชียร์นี่ก็มีอายุถึง 13 ซีซั่นด้วยกัน 13 เลยเหรอ 2 ปีแล้วเลยเนี่ย ครบรอบ 2 ปี ก็ยังรอดถึงทุกวันนี้เนาะ <laughs> ก็นะครับ ผมจะเล่นเดกูฟ้าแล้วกันนะครับ ในเกมนี้เนาะ อ้าวไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์ โอเค ลงไหนเพื่อน เข้าสู่ช่วงเกมที่หนึ่งก็เลือกจุดลงมึงจะแยกทำไมวะเนี่ย แต่ก็ช่างเถอะครับ ด้วยความที่เกมนี้เนี่ยเป็นเกม Battle Royale นะครับ เราจะเป็นต้องตุนของไว้ก่อนซึ่งไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ทันขาดคำ เกียร์ชิปไอ้มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว อึบอึบงัดงัดงัดไอ้เหี้ยตายซะโอ้ไปแล้วตอนนี้ดาบิหนีไปแล้ว หนีอ่ะ หนี หนีเหี้ยอะไรหนีเหี้ยอะไรหนีเหี้ยอะไร ไม่ให้หนีไม่ให้ แตก เก็บคุณโลกิริไปไหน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  เชี่ยงไปแล้วเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนแม่งโดนกระทืบไม่หยุด เอ้ยหลบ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  หลบ หลบก่อนหลบก่อนตอนนี้ผมล็อกฟอปปี้ก่อนนะครับเพราะว่าฟอปปี้นั้นมันสามารถชุบเพื่อนได้ซึ่งกูไม่ยอมหรอกเผื่อเพื่อนคิวได้นะครับ combo combo อุ้ย สมแล้วที่เป็นตัวใหม่ โอชาโกฝ่ายเขาเนี่ยมาล้างแค้นให้แทนฟอปปี้นะแต่โอชาโกฝ่ายกูละไปไหน แล้วมึงไปทำไอ้เหี้ยตรงนั้นน่ะ อ้าว อุ้ยอุ้ย 1 2 3 SOS ไอ้เหี้ยทีมทิ้งกูทีมทิ้งกู ผมล็อกแล้วผมล็อกแล้วไปไหนแล้ววะอ้าวของบน เสยเดี๋ยวมันต้องหนีครับ เขาแม่งเลยเรียบร้อยครับผมเคลียร์ไป1จุดนะครับ อ้าวเฮียมันออกโอ้โห ไอ้นายเฮียเอ้ยมันออกเกมระหว่างทางครับของเลยไม่ drop เฮ้ยนี่ไงเนี่ยเป้าหมายผมเป้าหมายผม เอ้ยเซอร์ไพรส์ เอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยแกมาผมขอแล้วกันเฮ้ยหลบหลบหลบก่อนดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนเอามันหนีโอ้ มันขึ้นบอลครับมันขึ้นบอล อ้าวหายมึกยาหมูให้มันแล้วกัน ในระหว่างนี้ก็กินยาหมูให้เพื่อน นะครับไป อ้าว ชกแม่งเลยชกแม่งเลยอ้าว skill ใกล้หมดเอ้ยแย่ละ อุ้ยแย่ละ ไอ้นี่จะหมดครับ เดี๋ยวเนียนก่อนเนียนก่อน สวย1 2 3รีเรียบร้อยครับโอ้โหผมเรียกอะไรวะเรียกลิ้นพันลิ้นพัน1 2เฮ้ยเพื่อนอย่าขัดดิโอ้ โอ้ โคตรแย่ แม่งช่วยกันดีเหลือเกิน เห็นเพื่อนกำลังกินหมูอยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะไปล่าเอ็นเดเวอร์ต่อแล้วคือ passive ที่ผมใส่มาเนี่ยมันคือการที่ต่อยปุ๊บเห็นตัวแดงๆเนี่ยเห็นไหมทะลุกำแพงเลยซึ่งผมบอกเลยว่า <laughs> ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเอ้ยอย่า เดี๋ยวผมไปเก็บเพื่อนก่อนครับ ไปละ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 เดี๋ยวชุบเสร็จต้องหนี ครับผมหนีออกวงละ มี5 ขวดเลยเหรอ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟอปปี้ไปไหนอะฟออ้าวเอ้ย อะไรวะ อะไรวะงง เดี๋ยวครับมันโดดมันโดดล่องหนมันโดดมันโดดไอสัตว์กูจะเอาให้ได้เกี่ยวกันเนี่ย Get away from me! โอ้แย่แล้วครับ
คุโรกิรินะครับโอ้โหเกือบ
อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมสามารถหลุดออกจาก combo ได้เพราะว่ามันเป็น skill passive ของผมอีกช่องหนึ่งและใช่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีไอ้เหี้ยกาชาแย่ละแย่ละแย่ละแตกโอ้โหแม่งทไว้แม่งสวนมาพอดีเป็นเด็กย้ายเพื่อนไอ้เวน เอาจริงๆมันก็ฟาร์มได้แหละครับแต่ว่าเมื่อไหร่มึงจะได้ไอ้เหี้ย โอ้ตรงกลางเลยเหรออ๋อไปไประบบ matchmaking ในเกมนี้นะครับค่อนข้างที่จะหัวคุดมากๆเลยเพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้คิดตาม Elo ใน unranked นะครับคือมันจะจับเจอใครมาก็ยัดไปงั้น <laughs> โคตรเหี้ยเลยระบบเหี้ยนะ ผมตามไป support ทีมก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โหวืด วืด โอ้โหไม่ แป๊บนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเป็นใครเนี่ยอู้เจอเฉยเกียร์ชิป ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้นี่เทลนี่เทล นี่เทล กู ป๊อปปี้ ได้ บวกก็บวกมาบวกก็บวก โอ้โหฟอปปี้มึงไม่ช่วยเฮียอะไรเลยครับดูมันยืน แม่งไม่จับเฮียเลยเฮีย
ไม่ทำอะไรเลย
ถอย 1 2 3เรียบร้อย top gear แล้วครับแมนแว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 น แวนเลยแวนเลย ปาด ยังอีกเหรอได้ไงวะ แตกเรียบร้อยครับ เวละ ไปเลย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 หนีได้ละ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 1 2 3โอ้ย โอ้ย เตะ เตะ1 1 2กิ้งปาดยา เกมนะครับดำเนินมาจนถึงจะวงสุดท้ายแล้วแม่งกูยังไม่เห็นฟอปปี้เข้าไฟเลยเนี่ยฟอปปี้ไม่ทำอะไรแล้ว จนแล้วจนรอดนะครับรู้สึกว่าเหมือนไอซาว่ากับผมเนี่ยเล่นกันอยู่2คน1 2โอ้โหมืด แม่งมาดิมาดิเยี่ยมมาดิมาดิมาเฮ้ย มาอึดอึดมามัดอึดอึดมัดอึดอึดจ้า ดาวครับเรียบร้อยโอ้โห ปาดปาด เดี๋ยวตายใกล้ถึงวงสุดท้ายเข้าทุกทีแล้วนะครับกับอีก7ทีมไอ้เหี้ย กูยังไม่เห็นหน้าฟอปปี้เลยเนี่ย1 2 3เรียบร้อย เกมมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆแหละครับมีผมกับไอซาว่าเนี่ยที่แยกเล่นกันชั่วคราว อาจจะมันมือไปหน่อยเฮ้ยชนเรียบร้อยแตก ไอสัตว์ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังโคจรมาเจอกันอยู่ดีนั่นแหละ ปาดปาดปาดเอาไอ้เหี้ยกันได้เฉย อุ้ยมันรู้อ่ะมันรู้เกมครับมันรู้เกมไปแล้วทั้งนั้นน่ะ โอ้ยจนแล้วจนรอดนะครับในที่สุดไอซาว่าก็พลาดท่านะครับแล้วมันจะมีอยู่คนนึงเนี่ยว่างไปช่วยมันแต่ สัตว์มึงไม่ช่วยอะไรจริงอะเนี่ยและแล้วความชิบหายของฟอปปี้ก็มาถึงคิวผมสักที
Police! Police! Help! กูแค้นไอ้เหี้ย
แม่งไม่ทำอะไรเลย อู้มึงไม่ทำอะไรเลยโอ้0 0 0นี่ ไอ้สัสมึงทำคอนเทนต์ลง YouTube ไอ้เหี้ย ปัดก็อย่างที่พวกคุณเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเกมนี้นะครับมัน cross platform ทำให้มีผู้เล่นหลากหลายหลายประเภทเลยนะครับแบบเหี้ยมันก็หลากหลายเกิน ไม่ใช่มึงสไตล์เพลงมึงแปลกมาก ส่วนเรื่อง balance ตัวละครเนี่ยมันก็ยังแปลกๆอยู่แต่ว่ามันก็เล่นได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะ แค่กาชามันหัวขวดมันเป็นเกมที่ <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าคุณดูสิมึงบ้าปะเนี่ย มึงต้อง กาชา
Damn, what is that, bro?
แม่ง pay to win จน ไม่น่ามีใครเล่นนะครับแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือเกมนี้แม่งมีคนเล่นด้วยเหี้ยช่วงคู่กับคนดุย ที่จริงเกมนี้นะครับผมไม่ได้คิดว่ากะจะเอามันลงช่องเลยสักนิดเดียวแม่ง ก็นะครับสังเกตได้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมมีการพากทับลงไปเนาะคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไอไม่หยุดเลยครับมันทำให้ผมพูดเยอะไม่ได้ ทำให้มันมีการเว้นว่างแล้วก็ใส่ซับเข้าไปในส่วนของเนื้อเรื่องซึ่งพอผมทำไปทำมาผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันเงียบจังวะ <coughs> ผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากให้มันเงียบเท่าไหร่แล้วพอผมทำไปทำมาผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ work ในแบบของผมดีนะ ก็ ถ้าใครที่ชอบแบบเก่ามากกว่าก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ต่อจากนี้ผมจะมีการพากทับลงไปอธิบายเหตุการณ์นะครับเพื่อความเข้าใจแบบความเข้าใจง่ายด้วยเนาะก็เล่นตัดแม่งทุกอย่างเลยเอาให้สั้นไว้ก่อน <laughs> สำหรับคนที่คิดว่าแล้วจะบอกทำไม ทำอะไรก็ทำไปสิช่องมึงก็นะครับผมจะตอบให้แล้วกัน ผมอยากให้คลิปนี้มันยาวเกิน10 นาทีกัน <laughs> และผมก็จะมีการลงคลิป My Hero อีกนะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่รู้จะเล่นอะไรจริงๆแบบเรียวชิดอะแล้วเล่นอะไรอยู่ทำไมไม่ลงไอ้นั่นให้แม่งจบจบไปเลยล่ะ หน้าฟีดช่องคงจะดูซ้ำซากน่าดูเลยผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะงั้นจะมีการเล่นเกมสลับกันเหมือนเดิม แต่ถ้าติดลมหน่อยก็อาจจะแบบว่ามีติดกันบ้างนะครับแต่ก็จะมีมาคั่นแน่นอนนะก็ถ้าใครอยากเห็นผมลองเล่นอะไรก็แนะนำกันไปได้นะครับผมไม่กัดแต่จะเล่นไปอีกเรื่องนึง <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับผมทั้งหน้าใหม่แล้วก็ผู้ชมที่ ดูมาตั้งแต่แม่งคลิปเกมจีบสาว <laughs> หรือไม่ก็ก่อนหน้านั้นอีกอะแบบโอ้โหแม่งสุดยอด ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณแล้วครับจังหวะนี้ก็ช่วงครูกับคนดุยเนี่ยจะนานๆจะมีทีนะก็จะเอามาไว้ บอกความเคลื่อนไหวในชีวิตปัจจุบันของผมว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเนาะจะได้ไม่แบบอยู่ๆหายไปเลย ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ